ครับคลิปนี้ก็จะมาสอน เพลง ที่มีชื่อเพลงว่าที่ผ่านมาครับ เพลงนี้ที่เล่นก็จะมีอยู่ แค่4คอร์ดนะครับมีคอร์ด C คอร์ด F คอร์ด A minor แล้วก็คอร์ด G ครับ เราไปเริ่มหัดกันไปทีละท่อนนะครับ การตีคอร์ดเพลงนี้ก็จะเป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ หรือถ้าใครไม่ถนัดก็ไม่ต้องใส่ลงขึ้นก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วเพลงนี้จะเล่น เป็น2ห้องนะครับ ก็คือเล่น อยู่คอร์ดเดิม2ครั้ง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น แล้วก็ ยังอยู่คอร์ดเดิม เป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ลงขึ้นถึงจะเปลี่ยนคอร์ดก็คือนับไป2รอบ2ห้อง นะครับ เพลงนี้ถ้าว่าจะให้ คีย์ตรงกับต้นฉบับ ก็ให้ใช้คาโป้คีบที่ ช่อง4นะครับ แต่วันนี้ผมไม่คีบนะครับ ผมร้องเสียงสูงไม่ก็ได้ผมก็เลยไม่คีบ เดี๋ยวหมดเสียงซะก่อน มาเริ่มนะครับ วันแห่งความรัก พอ รักลงคอร์ด C นะครับ รัก ขอมอบเพลงนี้ นี่คอร์ด F นะครับ จะสังเกตนะครับว่าผมจะเล่นไป2ห้องผมจะตีแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่ผมไม่ใส่ลงขึ้น ตอน ขั้นระหว่างกลางครับ อันนี้ ทำให้ดูก่อนครับ วันแห่งความรัก ขอมอบเพลงนี้ให้ใครสักคนที่ยัง อยู่ในใจฉัน ฉัน คอร์ด C นะครับ ฉัน แม้วันนี้เขาไม่อยู่อยู่คอร์ด F ครับ อยู่ ฝากไปกับลมหนาว หนาว A minor หนาวให้เธอได้รู้ เป็นของขวัญไอ้คนที่อยู่คอร์ด F อยู่แสนไกล เธอไม่ต้องเก็บไว้ ไว้ A minor ครับ ไว้ แค่เพียงเธอได้ฟัง ฟังคอร์ด G ฟัง แล้วคอร์ด G นี่เราจะตีส่งนะครับ เราตี ครบห้องก่อน ห้องหนึ่ง แล้วพอห้องหลังเราจะตีส่งโดยการตีเบิ้ล5 ครั้งนะครับ แค่เพียงเธอได้ฟัง ขอบคุณเธอโดย ทีที่5ทีที่5จะไปลงตรงคำว่าขอบพอดี2 3 4ขอบ พอเราร้องเพลงคำว่าขอบมันก็จะลง ตอนที่เราตีลงคำที่ไอ้ครั้งที่5พอดี1 2 3 4ขอบแล้วก็ พอลงคำว่าคุณเราก็ตีลงอีกทีหนึ่งคุณแล้วก็ใส่ลงขึ้นก่อนจะเปลี่ยนเป็นคอร์ด C ที่คำว่าเธอคุณ เธอ ดูใหม่อีกทีนะครับแค่เพียงเธอได้ฟัง ขอบคุณเธอ ขอบคุณเธอ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดู ตัวอย่างจากเริ่มแรกนะครับ วันแห่งความรัก ขอมอบเพลงนี้ให้ใครสักคนที่ยัง อยู่ในใจฉัน แม้วันนี้เขาไม่อยู่ ฝากไปกับลมหนาวให้เธอได้รู้ เป็นของขวัญในคนที่อยู่แสนไกล เธอไม่ ต้องเก็บไว้ แค่เพียงเธอได้ฟัง ขอบคุณเธอ แล้วก็มาลงคอร์ด C ที่คำว่าเธอ ตอนแรกน่าจะได้นะครับ เล่นเป็นสองห้อง สองห้อง ขอบคุณเธอเธอลงคอร์ด C เธอ ที่ทำให้รู้ว่าใจฉัน ยัง คอร์ด F ยังมีอยู่ จากวันนี้ นี้คอร์ด C นี้ ขอให้เขาดูแลเธอให้ดี เธอคอร์ด F เธอให้ดี แล้วก็มาลง คอร์ด A minor ตรงกับคำว่าจะเลย จะเก็บรักที่มี ไปรอให้ใครสักคนที่ยังต้องการ แล้วก็การที่คอร์ด F การ แล้วก็ A minor ตรงคำว่ารักเลย รักที่เธอให้กัน จะเก็บไว้ในความคอร์ด G ความฝัน คอร์ด G นี่เราเล่น ห้องเดียว ห้องที่สองเราตีลงแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็หยุด ในความ จะเก็บไว้ในความฝัน ลงขึ้นลงพอลง เราก็หยุดไป เสมอไปลงคอร์ด C ตรงคำว่าเหมอ เหมอไป คอร์ด C ก็ สองห้องเหมือนเดิม ก็คือปกติแล้วเราจะเล่นสองห้องนั่นแหละไอ้คอร์ด G แต่ว่าห้องที่สองเราก็ ตีลงแค่ครั้งเดียว แล้วมันจะยืดไปหรือว่าถ้าใคร จะตีให้ครบห้องมันก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเรา ตีแล้วหยุด มันก็จะเพราะกว่า จะเก็บไว้ในความฝัน เสมอ ไป แบบนี้ก็ได้ถ้าว่า ไม่หยุด แต่ถ้าหยุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเก็บไว้ในความฝัน เสมอ ไป เสมอเหมอคอร์ด C ก็มาเล่นสองห้องเหมือนเดิมเสมอไป แล้วก็คอร์ด F แล้วก็ ไปคอร์ด C คอร์ด F ก็สองห้องเหมือนกัน แล้วก็กลับมาคอร์ด C สองห้อง แล้วก็กลับไปที่คอร์ด F อีกสองห้องถึงจะไปท่อนใหม่นะครับ เดี๋ยว ดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างจากขอบคุณเธอ ขอบคุณเธอ ที่ทำให้รู้ว่าใจฉันยังมีอยู่ จากวันนี้ ขอให้เขาดูแลเธอให้ดี จะเก็บรักที่มี ไปรอให้ใครสักคนที่ยังต้องการ รักที่เธอให้กัน จะเก็บไว้ในความฝัน เสมอไป บทเพลงนี้ แล้วก็มาเข้าท่อนบทเพลงนี้ บทเพลงนี้ A minor ตรงท่อนบทเพลงนี้ตรงนี้เราจะเล่นแค่ห้องเดียวนะครับ บทเพลงนี้คงเป็นเพลง สุดท้ายท้ายคอร์ด G ท้ายห้องเดียวเหมือนกัน ท้ายแม้ยังเสียดายได้คอร์ด F ได้ เวลาที่ผ่านคอร์ด C ผ่านมา จดจำไว้ A minor ไว้ความรักดีๆที่เราไม่อาจคอร์ด G อาจรักษาให้คืนกลับมาคอร์ด F มา เป็นเหมือนเดิมคอร์ด G คอร์ด G นี่ เราก็จะเล่น เหมือนจะเล่นสองห้องนะครับแต่ว่าห้องที่สองเราตีแค่ครั้งเดียว เป็นเหมือนเดิม หรือว่าจะส่งก็ได้นะครับ จะส่งแบบ ตีลงเบิ้ล5 ครั้ง เหมือนกับตอนที่เราร้อง แค่เพียงได้ฟังตรงนั้นก็ได้นะครับ ส่ง5 ครั้งไปลงครั้งที่5ตรงคำว่าขอบพอดี เป็นเหมือนเดิม ขอบคุณเธอ แบบนี้ก็ได้ครับ จะสังเกตว่าในท่อนนี้เป็น ห้องเดียวหมดเลยนะครับ ตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ ใส่ลงขึ้นก่อนจะเปลี่ยนคอร์ด ถ้าไม่ถนัดก็ตัดลงขึ้นออกไป ดูตัวอย่างนะครับ บทเพลงนี้คงเป็นเพลงสุดท้ายแม้ยังเสียดาย เวลาที่ผ่านมา จดจำไว้ความรักดีๆที่เราไม่อาจรักษา คืนกลับมา เป็นเหมือนเดิม ขอบคุณเธอ แล้วก็กลับไปที่ขอบคุณเธอ ขอบคุณเธอตรงนี้ก็คอร์ด C เหมือนเดิมนะครับขอบคุณเธอ สองห้องเหมือนเดิมนะครับ ที่ทำให้รู้ว่าใจฉัน ยังคอร์ด F ยังมีอยู่ จากวัน นี้คอร์ด C นี้ ขอ เขาดูแลเธอ เธอคอร์ด F เธอให้ดี บทเพลงนี้ นี่คอร์ด C นี้ คือเพลงให้เธอจากใจที่ยังมีอยู่บทเพลงนี้ คือเพลงให้เธอจากใจที่ยังคอร์ด F ยังมีอยู่ จากวันนี้ แล้วก็นี้ที่คอร์ด C นี้ ขอให้เขาดูแลเธอ เธอคอร์ด F เธอให้ดี แล้วก็ไปลง A minor ตรงคำว่าจะ พร้อมกันนะครับ จะเก็บรักที่มี ไปรอให้ใครสักคนที่ยังต้องการคอร์ด F การ แล้วก็มาลง A minor ที่ คำว่ารัก พร้อมกัน รักที่ฉันให้ รักที่เธอให้กัน จะเก็บไว้ในความคอร์ด G ตรง ความที่คอร์ด G เราก็จะเล่น ตีเต็มห้องไปห้องหนึ่งแล้วก็ ห้องที่สองเราก็ตีลงทีเดียวเหมือนกับ เที่ยวก่อนนะครับ จะเก็บไว้ในความฝัน เสมอ เสมอเป็นคอร์ด C เสมอไป ตรงนี้สองห้องเหมือนเดิม แล้วก็ เสมอเสมอเป็นคอร์ด F เสมอไปสองห้องเหมือนกัน เสมอ เสมอกลับมาคอร์ด C เสมอไป เสมอไปแล้วก็กลับไปเสมอที่คอร์ด F เหรอ เสมอไป แล้วก็ มาจบที่คอร์ด C นะครับ หรือถ้าไม่อยากให้จบที่คอร์ด C ก็จบแค่เสมอไป ตรงคอร์ด F ก็ได้เสมอไป จบไปตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ ไปดูตัวอย่าง จากขอบคุณเธออีกครั้งนะครับ ขอบคุณเธอ ที่ทำให้รู้ว่าใจฉันยังมีอยู่ จากวันนี้ ขอให้เขาดูแลเธอให้ดี บทเพลงนี้ คือเพลงให้เธอจากใจที่ยังมีอยู่ จากวันนี้ ขอให้เขาดูแลเธอให้ดี จะเก็บรักที่มี ไปรอให้ใครสักคนที่ยังต้องการ รักที่เธอให้กัน จะเก็บไว้ในความฝัน เสมอ ไป เสมอไป เสมอไป เสมอ ไป ก็จะจบนะครับ สองห้องหมดเลย ยกเว้นท่อนบทเพลงนี้คงเป็นเพลงสุดท้ายที่เล่น ห้องเดียว น่าจะได้นะครับ ดูตัวอย่าง แบบ cover ทั้งเพลงก็ ให้กดลิงก์ที่ คำคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าพอจะฝึกกันได้แล้วก็พามันก็ไปเล่นตามกันได้นะ ถ้าพร้อมแล้วก็ ลงไปกดเลย